มีเด็กหญิงอายุ 12 ปี 2 คนด้วยกันครับ ได้ล่อลวงเพื่อนหญิงของเธอเนี่ยในอายุรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับ เข้าไปในป่าที่เมืองวอกีชอ รัฐวิสคอนซิน สหรัฐอเมริกาครับ หลังจากนั้นพวกเธอทั้งสองคนก็ร่วมมือกันครับ สังหารเพื่อนหญิงคนนั้นที่ล่อลวงไปครับ โดยการใช้มีดแทงเข้าไปที่ร่างกายของหญิงคนนั้นถึง 19 ครั้งด้วยกัน เพื่อเป็นการบูชาและสังเวยชีวิตให้กับสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติอย่างไอ้เจ้า Slenderman ตัวนี้ล่ะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการหลอนสมองครับ และสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับเจ้าตัวตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมเคยได้ยินชื่อมันนะครับ ก็น่าจะร้องออกกันแล้วนั่นก็คือไอ้เจ้าตัวนี้มีชื่อว่า Slenderman ครับ ถ้าท่านผู้ชมรู้จักเรื่องราวของมันแล้วเนี่ยหรือว่าเคยผ่านหูชื่อของมันเนี่ยแล้วท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่ามันมีที่มาที่ไปจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่ มันคือตัวตนที่มีอยู่จริงๆหรือเปล่า หรือว่ามันไม่ได้มีตัวตนอยู่บนจริงๆบนโลกใบนี้ และข่าวสารต่างๆที่มันออกมาในต่างประเทศนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยเคยดูข่าวสารเรื่องเกี่ยวกับพวกตำนานลี้ลับต่างๆ เรื่องกับปีศาจผียังไงก็ต้องมีไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยโผล่ชื่อมาให้ท่านผู้ชมได้ยินกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ และท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่ามันมีข่าวสารเยอะแยะมากมายเลยครับ โดยเฉพาะที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยบอกว่าเกิดเหตุเรื่องราวเนี่ยมีทั้งเด็กหาย เด็กถูกทำร้าย หรือแม้กระทั่งนะครับ ใครบางคนก็ตามเคยเห็นไอ้เจ้าตัวปีศาจตัวนี้ด้วยครับ เรื่องราวทั้งหมดมันจะเป็นยังไง ผมจะมาพูดให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันในคลิปนี้คลิปเดียวครับ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวหลอนๆนี้นะครับ ก็อยากจะฝากให้ท่านผู้ชมเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมก่อนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะและก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปเล่าเรื่องราวหลอนๆแบบนี้ต่อไปครับ ไอ้เจ้าตัวมนุษย์ Slenderman ตัวนี้นี่นะครับ มันเป็นสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติไร้ใบหน้าครับ มีรูปร่างสูงใหญ่ ผิวขาวซีด มีแขนขาและยาวมากๆครับ แล้วก็ยังสวมชุดสูทสีดำอีกด้วย พร้อมทั้งมันเหมือนกับว่ามีมือหรือเงาหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างครับ ปรากฏออกมาทางด้านหลังของมันยั้วเยี้ยเต็มไปหมด เหมือนกับว่ามีหลายมือยังไงอย่างนั้นเลยครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมได้รู้จักมันแล้วก็ได้เห็นภาพของมันไปแล้วเนี่ย ท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นแล้วนะครับว่าถ้ามันมีตัวตนอยู่จริงๆบนโลกใบนี้นะครับ มันจะนำพาความหลอนและก็ฝันร้ายมาแก่ผู้คน ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองก็ตามด้วยนะครับ และท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่านิสัยจริงๆของมันก็คือ มันชอบออกมาหลอกหลอนผู้คนให้หวาดกลัวกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ครับ และอีกทั้งมันยังชอบลักพาตัวเด็กๆหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยอีกด้วยโดยที่เราก็ไม่ทราบนะครับว่าไอ้เจ้าปีศาจตัวนี้เนี่ยมันเอาเด็กๆไปทำอะไรกันแน่และมันก็ยังมีอยู่ข่าวข่าวหนึ่งครับท่านผู้ชมครับที่มันโด่งดังมากๆในสหรัฐอเมริกาสำหรับข่าวตัวนี้นะครับต้องย้อนกลับไปในเดือนพฤษภาคมปี 2014 เลยครับ เหตุการณ์ในข่าวที่โด่งดังที่บอกว่ามีเด็กหญิงอายุ 12 ปี 2 คนด้วยกันครับได้ล่อลวงเพื่อนหญิงของเธอเนี่ยในอายุรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับเข้าไปในป่าที่เมืองวอกีชอรัฐวิสคอนซินสหรัฐอเมริกาครับ หลังจากนั้นพวกเธอทั้งสองคนก็ร่วมมือกันครับ สังหารเพื่อนหญิงคนนั้นที่ล่อลวงไปครับโดยการใช้มีดแทงเข้าไปที่ร่างกายของหญิงคนนั้นถึง 19 ครั้งด้วยกันเพื่อเป็นการบูชาและสังเวยชีวิตให้กับสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติอย่างไอ้เจ้า Slenderman ตัวนี้แหละครับ แล้วก็เรื่องราวความน่ากลัวและก็น่าสยดสยองในครั้งนี้นะครับมันเกิดขึ้นเร็วมากนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเพราะว่าเด็กหญิง2คนนี้นะครับเขาได้เสพสื่อออนไลน์อย่างมากนะครับแล้วก็ทำให้พวกเธอเชื่อว่าการทำแบบนี้นะครับจะเป็นการสังเวยชีวิตและการบูชายัญ แก่เจ้าตัว Slenderman แบบได้จริงๆครับและหลังจากที่มีข่าวเรื่องนี้ออกไปนะครับไอ้เจ้าตัว Slenderman เนี่ยมันก็เพิ่มทวีความโด่งดังมากขึ้นเรื่อยๆในโลกออนไลน์ครับจนทำให้เป็นหลายๆบริษัทเนี่ยเขาเอาไปทำเกมผีบ้างเอาไปทำหนังสยองขวัญบ้างหรือเอาไปทำเป็นคลิปสั้นๆบ้างครับโดยที่จริงๆแล้วนะครับไอ้เจ้าตัว Slenderman เนี่ยมันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงๆนะครับมันมาจากเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งครับที่ชื่อว่า Something Awful เว็บไซต์นี้นะครับเขาได้มีการจัดกิจกรรมนะครับให้มีการตัดต่อภาพเหนือธรรมชาติขึ้นมาแล้วก็เอาภาพนั้นไปประกวดกับเว็บไซต์นี้ครับโดยที่ผู้ทำแล้วก็ผู้ได้รับรางวัลนั้นก็คือเจ้าของที่ออกแบบไอ้เจ้าตัว Slenderman ตัวนี้นั่นเองครับดังนั้นไอ้เจ้าตัว Slenderman ตัวนี้นะครับเขาได้ถูกพัฒนามาจากหนุ่มคนนี้ครับที่ใช้นามปากกาว่า Victor Surge ซึ่งมันเป็นนามแฝงนะครับโดยชื่อจริงๆเขาก็คือเอริก เคอร์ดูสันครับซึ่งตัวของเขาเองเนี่ยได้ส่งรูปการปรับแต่งภาพความหลอนความน่ากลัวในครั้งนี้นะครับของชายคนหนึ่งที่ไร้ใบหน้าอยู่ตนหนึ่งครับที่สวมชุดสูทสีดำแล้วก็มีสิ่งมีชีวิตที่มันคล้ายๆกับหนวดปลาหมึกยื่นออกมาจากตัวทางด้านหลังของไอ้เจ้าปีศาจตัวนี้ด้วยครับและเขาก็นำภาพที่เขาตัดต่อมาได้นี้เอามาเข้าร่วมในกิจกรรมของเว็บไซต์ The Something Awful ครับซึ่งมันทำให้เจ้าตัว Slenderman เนี่ยออกโด่งดังไปทั่วโลกครับแล้วก็กระจายไปเป็นข่าวเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวจนทำให้ไม่ว่าจะเป็นพวกแฟนอาร์ตแฟนคลับหรือว่าคนที่ชอบความหลอนเนี่ยก็ออกมาตัดต่อภาพว่าเจอเจ้าตัว Slenderman ตามอยู่ตามสถานที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นป่าบนเมืองบนถนนอะไรก็ตามครับจนทำให้ไอ้เจ้าปีศาจตัวนี้กลายเป็นไวรัลบนโลกออนไลน์อีกตนหนึ่งครับโดยที่คุณเอริกนั้นได้ส่งภาพภาพนี้เข้าไปประกวดครับ ภาพนี้นะครับเป็นภาพของเว็บบอร์ดของเว็บไซต์ Something Awful ครับที่มีคนพากันอัปโหลดภาพของเจ้า Slenderman ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากต้นฉบับก็คือตัวนี้นี่แหละ พร้อมกับคำบรรยายใต้ภาพว่า สิ่งมีชีวิตสุดหลอนนี้มันจะมาไล่ล่าเด็กๆของพวกคุณครับ แต่มันก็ไม่ได้จบลงแค่นั้นนะครับเพราะมันมีอีกหลายๆข่าวเลยที่มันออกมาตีความว่าไอ้เจ้าตัว Slenderman เนี้ยมันอาจจะมีตัวตนอยู่จริงๆก็ได้ เพราะมันมีข่าวเด็กหลายๆคนนะครับที่หายตัวไปอย่างลึกลับและมันก็ยังมีคนอีกหลายๆคนจำนวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของผู้ใหญ่เองหรือว่าเด็กเองเนี่ยที่ถูกทำร้ายตามสถานที่ต่างๆจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดด้วยก็มีครับบางครั้งนะครับก็ยังมีคนอีกหลายๆคนเนี่ยเขาเขียนบทความมาว่าเขาได้เจอกับเจ้าตัว Slenderman แบบตัวเป็นๆตามสถานที่ต่างๆแห่งความหลอนครับจนพาให้คนหลายๆคนนั้นหลงเชื่อกับการแต่งเรื่องในครั้งนี้ครับก็ออกไปพิสูจน์ตามสถานที่ต่างๆมากมายเลยครับตามที่มีคนแต่งเรื่องว่าได้เจอตามสถานที่นั่นที่โน่นที่นี่บ้าง ผู้คนก็ออกไปตามล่าหาความจริงว่ามันจะมีเจ้าตัว Slenderman ตัวนี้จริงๆอยู่บนโลกนี้หรือเปล่าครับแต่ยังว่าล่ะครับเรื่องราวหลอนๆที่มันถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยยังไงมันก็ไม่ใช่เรื่องจริงอยู่แล้วเอามาเสพเพื่อความบันเทิงเอามาเสพเพื่อความกลัวความฟินของตัวเราเองดีกว่าครับอย่าไปหลงเชื่ออะไรมากมายกับสื่ออินเทอร์เน็ตบนโลกออนไลน์นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือผมอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยช่วยกันระมัดระวังตัวเด็กๆใกล้ตัวคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับเพราะว่าไอ้เจ้าตัว Slenderman เนี่ยบางทีมันไม่ได้มาอยู่ในคราบของปีศาจนะครับแต่มันมาอยู่ในคราบของมนุษย์อย่างเราๆนี่แหละครับที่มันอาจจะล่อลวงเด็กของพวกคุณที่มันอาจจะล่อลวงพวกคุณเองเอาไปทำในสิ่งที่พวกมันต้องการไม่ว่าจะเป็นขายอวัยวะในตลาดมืดไม่ว่าจะเป็นฆ่าหันศพไม่ว่าจะเป็นพวกฆาตกรโรคจิตนะครับที่ชอบฆ่าคนเป็นชีวิตจิตใจเหมือนหลายๆข่าวที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเราเองเนี่ยแหละครับ ดังนั้นไอ้เจ้าตัว Slenderman เนี่ยมันฝังอยู่ในจิตใจของตัวเราทุกคนนะครับอยู่ที่ว่าเราจะเจอตัวมันได้เร็วหรือช้าแค่ไหนก็เท่านั้นเองครับเอาละฮะและถ้าหากว่าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมและจะได้ไม่พลาดเรื่องราวหลอนๆอะไรแบบนี้ที่ผมจะมาสรุปข่าวอะไรต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวกับความหลอนของปีศาจต่างๆในโลกใบนี้นะครับหรือว่าเรื่องเล่าหลอนๆเนี่ยเอามาให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันแทบจะทุกวันเลยครับ และสำหรับคืนนี้ก็ขอให้ทุกท่าน นอนหลับฝันดีกับผีที่อยู่บนเตียงนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย